เจาะลึกฟุตบอล JFB สวัสดีครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ความคืบหน้าเนวินชิดชอบลั่นจะรับปราบปัญหาลิงเถื่อนหลังบางนัดมียอดผู้ชมทะลุไปถึง 400,000 วิว ปราบปัญหาลิงเถื่อนเนวินชิดชอบประกาศรับผิดชอบจัดการปัญหาลิงเถื่อนหลังจากบางนัดนั้นมีผู้ชมในช่องทางธรรมชาติโดยเฉพาะคู่ใหญ่ยอดวิวทะลุไปถึง 400,000 วิว ทางสโมสรเชื่อว่าหากดึงคนจากช่องทางธรรมชาติเข้ามาในระบบได้ 50,000 แพ็กเกจจะทำให้ได้ยอดตามเป้าหมาย นอกจากนี้นะครับยังมีความเคลื่อนไหวจากทาง Facebook ของคุณบ๊อบเบิ้ลยิ่งลักษณ์นะครับได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ สรุปความประชุม 16 สโมสรไทยลีกวันนี้ได้ตามนี้นะครับ ยอดแพ็กเกจแฟนบอลที่ซื้อเพิ่มทั้งรายปีและรายเดือนจาก 3 นัดแรกอยู่ที่ 70,000 แพ็กเกจวงเล็บตัวเลขกลมๆนะครับ รวมยอดที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด BG ปทุมยูไนเต็ดและการท่าเรือ วงเล็บทีมเดียวที่ยังซื้อไม่ครบ ซื้อไปทีมละ 20,000 แพ็กเกจรวมเป็น 60,000 แพ็กเกจเท่ากับมีแล้ว 130,000 แพ็กเกจ แต่สโมสรตั้งเป้าไว้ที่ 180,000 แพ็กเกจ หรือเพิ่มขึ้นได้อีก 50,000 แพ็กเกจหากได้ตามเป้าหมายน่าจะได้เงินสนับสนุนทีมละ 10 ล้านบาทเท่าฤดูกาลที่แล้ว เงินรายได้จากตรงนี้สรุปว่าจะแบ่งแค่ 12 ทีม นอกจาก 3 สโมสรที่ไม่เอาส่วนแบ่งตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ล่าสุดคือ True Bangkok United จะไม่ได้ส่วนแบ่งตรงนี้ด้วย เหตุผลก็คือ True ได้ 10% จากการขายแพ็กเกจไปแล้วที่ประชุมว่างั้นนะ ปัญหาสำคัญในการขายแพ็กเกจก็คือการดูตามช่องทางธรรมชาติ บางนัดโดยเฉพาะคู่ใหญ่ยอดวิวทะลุไปถึง 400,000 เนวินชิดชอบบอกจะรับผิดชอบการจัดการปัญหาลิงเถื่อนเอง สโมสรเชื่อว่าหากดึงคนจากช่องทางธรรมชาติเข้าระบบได้ 50,000 แพ็กเกจจะทำให้ได้ยอดตามเป้าหมาย เงินสนับสนุนทีมงวดแรก 12 สโมสร สโมสรละ 1 ล้านบาท จะพยายามจ่ายให้ทันภายในเดือนนี้เพราะหลายทีมก็หนักหนาในเรื่องของสภาพคล่อง เมืองทองยูไนเต็ดขอสลับเกมเยือน 3 นัดทำให้ต้องเล่นเกมเยือน 8 นัดติด ไม่มีใครคัดค้าน เพราะมองว่าเป็นการหารายได้ให้กับทีมในฤดูกาลที่ยากลำบากนี้ แต่ให้แบบนี้แค่ฤดูกาลเดียว เท่าที่ได้ข้อมูลมาก็ประมาณนี้นะครับ พี่น้อง ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่ารักบอลไทยช่วยกันอุดหนุนให้ถูกต้องคนละไม้คนละมือนะไม่กี่บาทเอง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าขอบคุณที่สรุปข่าวมานะครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าลุงเนจัดการลิงก์เถื่อนเอง ก่อนอื่นน่ะให้จัดการกลุ่มแฟนบอลก่อนเลยครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เพิ่มช่องทางซื้อรายนัดหรือรายวันเข้าไปอีก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไม่นับคนสมัครรายเดือนที่จะไม่ต่ออายุอีกนะ เหนื่อยจริงไทยลีก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แล้วคุณล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ความคืบหน้า โค้ชละยอมรับช้างศึกU23ทำได้ไม่ดีหลังพ่ายอินโดในศึกอาเซียน โค้ชละได้เผยว่าต้องยอมรับว่าเราทำได้ไม่ดี และอินโดนีเซียก็ทำได้ดี เข้าถึงตัวเราตลอด เราเสียประตูง่าย และทำให้มัน drop ลง เราเหมือนจะกลับมาได้แล้ว แต่พอมาเสียประตูอีก ทำให้งานของเรานั้นยากพอสมควร ครึ่งหลังเราก็พยายามเปลี่ยนเกม แต่เราก็ตีตื้นไม่ได้ ทำให้หลายคนกดดันต้องยอมรับ การที่นักเตะชุดนี้ไม่ใช่ตัวหลัก มันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่มันมีสิ่งที่ดี คือได้เห็นความชัดเจนในการรับมือกับความกดดัน ที่เกมต้องตัดสินในเกมเดียว ก็คงเป็นเรื่องสภาพจิตใจและแท็กติกที่เราเตรียมมา เกมแบบนี้ถ้าจิตใจเราไม่แกร่ง หรือฝึกซ้อมไม่เพียงพอ มันก็ผ่านไปได้ยาก ต้องยอมรับว่าเราทำได้ไม่ดีจริงๆ หลังจากที่ปรับเปลี่ยนอะไรลงไป ความพ่ายแพ้เป็นสิ่งที่น่าผิดหวังอยู่แล้ว เราก็อยากเข้ารอบชิง แต่ก็เห็นอะไรชัดเจนว่าใครเป็นอย่างไร ส่วนเกมชิงอันดับ 3 ตอนนี้เราก็ต้องฟื้นฟูร่างกายก่อน เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเกมต่อไป โค้ชละกล่าว ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกนะครับ คอมเมนต์ว่าลาออกเถอะ เปิดโอกาสให้คนอื่นบ้าง ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าไม่เคยโทษตัวเอง เอะอะอะไรก็นักเตะ ตื่นเต้นกดดัน กดดันอะไรเล่นในบ้านน่ะ กดดันเสียงเชียร์หรือ มีเสียงเดียว โค้ชต้องแสดงสปิริต ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า โค้ชทีมชาติไทยในโลกน่ะ ไม่มีใครเก่งเท่าโค้ชระแล้วล่ะ สุดยอดจริงๆ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เขาฟิตกว่า มุ่งมั่นกว่า และเร็วกว่าเราเยอะ เราน่ะไม่แม่นจังหวะ 1 จังหวะ 2 เข้าทำได้ไม่ดี ลูกหลุดเดี่ยวก็ไม่มีพลิกแพลง ลูกโมงกองหน้าก็ไร้ทิศทาง ลูกที่3น่ะที่เสียประตู เกิดจากการผิดพลาดโมงเข้าประตูตัวเอง ไม่ว่ากันมันสามารถเกิดขึ้นได้ บางจังหวะน่าจะโมงย้อนก็ไม่ย้อนจากลูกย้อยหน้าประตูอินโดนีเซียที่โยนไปสุดเส้นหลัง บอลจังหวะ2ก็สู้ไม่ได้ ลูกยิงไกลก็เหินข้ามคานและอื่น น่าเสียดายที่ทำได้ดี แต่ยังไม่ดีเท่าที่ควร ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ารูปเกมสู้ไม่ได้ครับ นึกว่าเหนือกว่าเขา พอเล่นเกมตัวเองไม่ได้น่ะ เลยเป็นแบบนี้แบบที่เห็นน่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า รู้ว่าเขาทุ่มไกลแล้วทำประตูได้ตั้งแต่สมัยซีเกมก็ไม่เห็นมีการแก้ปัญหาเลย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเสียประตูง่ายอย่างช้าจะก้าวข้ามหรือซอยเท้า อายครับอาย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าโค้ชดีนักบอลไม่ดีผลงานผ่านไปน่ะทำทีมเอเชียนเกมซีเกมต่อ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าผู้บริหารชุดใหม่เข้ามา นายก็จะได้ออกไปไกลๆ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไปไม่ได้ก็อย่าฝืนต่อไป ให้ไม่กดดันก็สู้เขาไม่ได้หรอกนะ ไม่มีความกระหายในชัยชนะ ประเด็นในคลิปนี้นะครับจะเป็นประเด็นดราม่าเกี่ยวกับฟุตบอลไทยนะครับ ซึ่งมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางกลุ่มฟุตบอลกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีเนื้อหาดังนี้ครับ อยากได้โค้ชเกาหลี แต่รู้มาจากวงใน นักเตะไทยไม่เอาเพราะซ้อมหนักไม่ใช่สันดานนักเตะไทย นักเตะไทยชอบซ้อมสบายๆ ถึงเวลาก็กลับ เพราะที่บ้านมีข้าวกิน มีเงินใช้ ทำไมต้องมาซ้อมหนักๆแบบนั้น นักเตะไทยรับไม่ได้ครับ ทุกวันนี้น่ะ ตั้งแต่ยุคก่อนบอลไทยถึงไม่ไปไหน นอกจากหลอกขายฝันไปวันๆ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยนะครับ และคนที่ไม่เห็นด้วยออกมาแสดงความคิดเห็น ดังนี้ครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า ไม่จริงหรอกครับ ถ้าใครทนไม่ได้กับการซ้อมหนักก็ไม่ต้องเรียกตัวเข้ามาติดทีมชาติ ผมเชื่อว่ายังมีน้องๆนักเตะอีกหลายคนที่ยังต้องการติดทีมชาติ และพร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะซ้อมหนัก ทำเพื่อชาติบ้านเมืองอีกเยอะครับ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าปัญหาคือคนที่เรียกติดทีมชาติ ก็ต้องปรับวินัยตาม นักฟุตบอลไทยน่ะทำตัวเป็นบราซิล มานานแล้วครับ โค้ชที่สเกลเข้ามาต้องตามติด ไปดูการซ้อมที่สโมสรด้วย ว่านิสัยเป็นยังไง ไม่ใช่ในสโตรดูดบุหรี่ ติดเกม หนีเที่ยว หนีซ้อม แล้วจะให้มาหยุดตอนช่วงซ้อมทีมชาติ มันทำไม่ได้หรอก ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ความเห็นส่วนตัวผมว่าโค้ชเกาหลีน่ะดีกว่าญี่ปุ่นนะ มี passion สูงกว่า เอาจริงเอาจัง ดูตัวอย่างอย่างโค้ชเชน่ะในกีฬาเทควันโด หรือเฮียปาร์ค อดีตโค้ชเวียดนาม เขาไม่เคยกลัวใคร ทำงานหนักไม่ยอมแพ้ คิดว่าต้องทำได้ ส่วนคนญี่ปุ่นบุคลิกนิ่งเกินไป เหมือนกับว่าทัศนคติที่มีต่อนักกีฬาต้องเป็นคนญี่ปุ่นเท่านั้นถึงทำได้ แต่โค้ชเกาหลี ไม่ตรงกับจริตของนักกีฬาไทยจำนวนไม่น้อย ที่ไม่ชอบการถูกบังคับ ชอบทำอะไรตามใจตนเองขาดวินัย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ยุคซิโก้ผมชอบมาก ติดตามมาทุกเวลาเล่นบอลเท้าถึงเท้า พอหมดยุคซิโก้น่ะ เล่นบอลแบบบอลอบต.ไม่ได้สนใจเลยน่ะแพ้บ่อยแม้กระทั่งU23 เดี๋ยวนี้น่ะสู้อินโดนีเซียไม่ได้ต่อไปคงแพ้เขมรถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าปัญหานักเตะไทยคือฝีเท้าดีแต่ฟิตไม่ถึง กับฟิตถึงแต่ฝีเท้าไม่ดีโค้ชเคี่ยวหนักหรือเข้มงวดมากๆน่ะก็เตะไล่โค้ชซะเลยนะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าบอลไทยขาดความแข็งแกร่ง หมดไปปลายทุกชุด เรื่องแบบนี้น่ะสู้อินโดเวียดนามไม่ได้เขาฟิตกว่า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่านักบอลน่ะไม่เอาก็ลาออกไปขึ้นอยู่กับสมาคมจะเอาโค้ชหรือไม่เอาเท่านั้นแหละ ถ้าเอาน่ะก็ต้องทำแบบอินโดไม่มีระเบียบวินัยตัดออก เลือกเด็กใหม่ๆมา และอินโดน่ะก็ประสบผลสำเร็จแซงไทยไปรอบอลโลกแล้วถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าถ้าเป็นอย่างท่านว่าก็หยุดพัฒนาเถอะครับเอาเงินไปทำอย่างอื่นถ้านักเตะแม่งแพ้อยู่ในมุ้งจะพัฒนาไปทำไมฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ